อยากจะรู้ อยากจะดู อยากจะฟัง ทำมาแบบนะจังงัง ให้หายอุกหายอังหายทั้งใจ ก็ย้อนว่ามันกลุ้ม สิขายไหขายตุ่ม มันกะอุ้มไม่ไหว ละสิเฮ็ดจั่งใด ละจะทำยังไง ใครก็ได้ช่วยอั๊วที เกิดเป็นคนมันคือจนจนคักคัก สิหาไผให้พิงพัก กะบ่ฮู้บ่จัก ทุกข์คักคักอีหลี ข่าวว่ามีเชื่อมทอง เป็นบุตรขององค์พระศากยมุนี ถือพระธรรมคัมภีร์ มาจุติในโลกนี้ พร้อมหน้าที่ยิ่งใหญ่ พุทโธ ธัมโม สังโฆ กัมมุนา วัตติ โลโก เจ้าลัทธิไม่ได้โม้ จะโกอินเตอร์ ชักเขยอทำแบบล้ำสมัย น้องบอก น้องบอก หรือว่าแม่บอก ออกจะงงชักสงกระสาย อีกหน่อยคงไปสอนธรรมให้มนุษย์ต่างดาวบนดาวอังคาร เจ้าลัทธิตัวน้อย มีใครคอยเคียงข้าง ไม่เคยร้างแรมรา ทำตัวดังคางคกกระเด็นตกวอมา โถ ช่างน่าสงสาร อยู่ไม่สุขกระดิกกระดุก ชักกระตุกเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่ง กระซ้างใจฉัน นรกจะกินกบาล เป็นเทพกันทั้งบ้าน ใครต่อต้านเป็นมารไป อะไรจะขนาดนั้น ขึ้นโรงพักทุกวัน แต่บีตะบันฟ้องไป นานนานนาน ว่าแล้วไง เอ้า เชิญตามสบาย เอาจั่งใดก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ อีแม่เด้อจ้า